เดินทางมาถึงออสโลแล้วพี่น้อง รถหลายหลายปานว่ากรุงเทพเลยค่ะ เมืองหลวงเนาะค่ะ เมืองใหญ่ ถนนหนทางตึกเติกอิหยังก็ซ่อมแซมตลอดเวลา รถก็หลายพี่น้อง ทั้งรถใหญ่รถน้อย โอ๊ยมันคือมืดแท้วะ แดดดีดีพี่น้องค่ะ ขับรถอีกสิบนาทีก็จะถึงสถานทูตไทยแล้วค่ะ โอ้ย แดดดีคัก อยู่ในเมือง อ่า ออสโลนี่บ่ค่อยมีภูเขาคือบ้านอีนาง บ้านอีนางภูเขาหลายมันก็เลยแบบว่า แดดส่องบ่ค่อยถึง บ่ค่อย บ่ค่อยมีแดดเนาะ เนาะค่ะ ส่วนมากก็จะฝน มาทางผิดพี่น้อง อันนี้เรือ เรือท่องเที่ยวไปประเทศไหนบ่รู้เนี่ย
Kiel, Kielfergen.
ชินฟากัน
Nå forlat rundkjøringen ved fjerde avkjørsel.
พ่อใหญ่เลี้ยวผิดพี่น้องก็เลยต้องย้อนย้อนสอนกลับไป ไปย้อนสอน ต้องหาหม้องกลับรถ เรือ โอ้ย คันใหญ่ <laughs> เลี้ยวผิด <laughs> ขับ ขับรถในเมืองหลวงนี่ ต้องแบบว่า ต้องไว ต้องไวแล้วก็เบิ่งทาง เบิ่งทางดีดี บางทีเลี้ยวผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยพี่น้องค่ะ <laughs> รถก็หลายเดะ จะมาขับลีลาบ่ได้เดะ
Nå sving til høyre inn på Odins gate.
จะถึงแล้วอีกหนึ่งนาที
Nå sving til høyre inn på Gyldenløves gate.
Ja, kanskje rett det her. Ikke oppi her.
เนี่ย ถึงแล้วพี่น้อง สถานทูตไทย เนี่ย สถานทูตไทย
Nøddestinasjonen er til venstre.
Fantastisk.
ถึงแล้วถึงแล้วหาที่จอดรถ
Bare stå her til sånn som vi
ต่อเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แป๊บเดียว มาถึงเวลาถึงเวลานัดหมายก็เข้าไปเนาะค่ะ เข้าไปเตรียมเอกสารให้พร้อม เขียนชื่อเขียนหยังมาให้พร้อมเนาะค่ะ ก็จะรวดเร็วสะดวกสบายสำหรับต่อพาสปอร์ตสิบปี ต่อพาสปอร์ตสิบปีก็จ่ายไปห้าร้อยโครนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็รอประมาณสี่ถึงหก สี่ถึงหกอาทิตย์พาสปอร์ตจะถูกส่งไปให้อยู่อ่าอยู่บ้านเนาะค่ะ เดินทางกลับค่ะพี่น้องมาแค่นี้ <laughs> มาแค่นี้มาต่อพาสปอร์ตแค่นี้เดินทางกลับไปกวนกัน แล้วก็เบิ่งเบิ่งว่าตอนแรกตอนแรกนี่จะเดินทางกลับบ้านเลยบ่หรือว่าจะเดินทางกลับมื้ออื่นเดี๋ยวมารอเบิ่งกันค่ะ ไป โอ้โหรถ <laughs> โคตรสกปรกเลยพี่น้อง โอ้โห ความแดดพี่น้อง เตรียมเอกสารมาให้พร้อมแล้วค่ะ จะมีอ่า อ่าอิหยังก็บัตรประชาชนไทยที่ยังใช้งานได้เนาะค่ะเนาะ อันบัตรประชาชนคันว่าเบิดอายุก็มาต่อ ต่ออยู่นี่คือกันป๊าดแดดส่องหน้าอีนางพี่น้อง แล้วก็ อ่า อ่าอิหยังวะ หนังสือเดินทางเล่มปัจจุบันที่จะต่อต่อที่จะต่ออายุเนาะค่ะ แล้วก็ ซองจดหมายคันว่าจะให้เขาส่งไปรษณีย์ไปให้เตรียมซองจดหมายมาขนาด ยี่สิบห้าคูณสามสิบห้าเซนติเมตรติดสแตมป์มาให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะซื้อได้ที่อ่าไปรษณีย์ ติดสแตมป์สองร้อยห้าสิบโครนเดี๋ยวอ่าพนักงานเขาจะเฮ็ดให้เลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เขียนปริ้นอ่าใบ อ่าแบบฟอร์มแบบฟอร์มกรอกกรอกแบบฟอร์มสำหรับขอต่อพาสปอร์ตกรอกมาให้เรียบร้อยเลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็เตรียมเงินมาห้าร้อยโครนเนาะค่ะ คันว่าต่อห้าปีสามร้อยห้าสิบต่อห้าปีเอ้ยต่อสิบปีห้าร้อยโครนเตรียมมาให้พร้อมเนาะค่ะ ระหว่างขารถกลับขับขับรถกลับพี่น้องถือถืออ่าอีนางถือโอกาสได้ เรียนขับรถกับอ่าพ่อใหญ่แป๊บหนึ่งพี่น้องโอ้ยสั่นไปเบิดพี่น้องขาขี่ออกถนนใหญ่มันเป็นเส้นตรงก็จริงขี่ออกถนนใหญ่นี่ต้องเฮ็ดความเร็วให้มันได้ที่เขากำหนดเด้พี่น้อง จะเร็วเกินที่เขากำหนดก็บ่ได้ขับช้าเกินที่เขากำหนดก็บ่ได้เด้คันคันข้างหลังเขาบีบแตรไล่เอาโอ้ยเกร็งไปเบิดพี่น้องค่ะบอกโอ้ยพอแล้วพอแล้ว <laughs> เรียนขับรถไปพลางๆเนาะค่ะอันคันเรามีมีมีพื้นฐานก่อนที่จะไป อ่าเรียนขับรถจริงๆนี่มันจะง่ายต่อต่อเราพี่น้องถามว่าอีนางนี่ก็เคยเคยขับรถหลายรอบแล้วแต่มันนานๆทีจับครั้งหนึ่งนานๆทีจับครั้งหนึ่งเนาะค่ะแล้วรถคันนี้มันก็ใหญ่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 กว่าอีนาง ใหญ่คือรถมันคันใหญ่กว่าอีนางใหญ่กว่าสำหรับคนที่ฝึกขับรถอีนางมีใบขับขี่จากไทยมาก็จริงตอนนั้นอีนางไปเรียนขับรถพ่อใหญ่จ่ายเงินให้เรียนขับรถเนาะพี่น้องเนาะเรียนขับรถอยู่ไทยก็เรียนแค่บ่กี่ชั่วโมงเรียนพอให้ได้เรียนเอ่อเรียนพอให้สอบใบใบขับขี่ใบขับขี่ได้หลังจากนั้นอีนางก็บ่ได้จับรถมาอีกเลยสามปี สามสี่ปีเนาะค่ะบ่ได้จับรถอีกเลยบ่ได้บ่ได้บ่ได้จับรถอีกเลยมันก็เป็นธรรมดาที่อีนางจะบ่คุ้นบ่ชินเนาะค่ะเนาะต้องต้องฝึกขับบ่อยๆต้องหัดขับบ่อยๆแต่คันว่าอันพ่อใหญ่บอกว่าคันว่าจะฝึกขับรถจริงๆจะต้องขึ้นไปเทิงเขาไปไปเส้นทางที่มันบ่ค่อยมีรถแล้วก็แล้วก็เส้นทางที่เขาบ่ค่อยกำหนดอันอิหยังนะกำหนดอ่าความเร็วเท่าไหร่พี่น้องต้องขับขึ้นไปแบบว่าบ่แม่นบ่แม่นถนนใหญ่แบบถนนแบบนี้อะค่ะเหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็สิฮอดอ่าแคมปิ้งแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพ่อใหญ่จะไปเติมเติมแบตรถอยู่อยู่กูนในตัวเมืองก่อนแล้วอีนางจะแวะเข้าไปร้านไทยว่าสิไปซื้ออ่าก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปพี่น้องอยากกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแบบว่าสำเร็จรูปนะพี่น้องค่ะมันจะมีห่อขายขายอยู่อยู่ร้านเอเชียร้านไทยเนาะค่ะเดี๋ยวอีนางสิไปหาเบิ่งกินแต่มาม่าก็เบื่อค่ะแลงนี้ก็กินกินข้าวอยู่อ่าแคมปิ้งนี่แหละแต่ก็ยังบ่แน่ใจนะคะว่าสิกลับมื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเบิ่งตอนกลับไปฮอดก่อนพี่น้องเพราะว่าตอนเพราะว่าตอนเนี้ยอีนางอีนางคิดว่านางยังบ่ทันอยากกลับมื้อนี้แต่อาจจะบ่แน่ว่าเพราะว่าพอไปถึงกูนแล้วนั่งๆนอนๆมันบ่มีอิหยังเฮ็ดพี่น้องมันน่าเบื่อมันน่าเบื่อมันน่าเบื่ออีหลีเดะคันว่าบ่มีหมู่บ่มีฝูงอยู่อ่าอยู่แคมปิ้งเนี่ยเพราะว่ามันเป็นบ้านหลังน้อยๆเนาะบ้านหลังน้อยๆบ่ค่อยมีอิหยังเฮ็ดนั่งอยู่แต่หน้าทีวีมันมันน่าเบื่อเนาะค่ะเดี๋ยวมารอเบิ่งกันอีกทีนึงเนาะค่ะเนาะโอ้ยโอ้ยเก่งไปเบิดพี่น้อง <laughs> ฝึก <laughs> ฝึกขับไปเรื่อยๆค่ะออกถนนใหญ่พร้อมโอ้ยบอกพ่อใหญ่บอกบ่บ่บ่เอาแล้วบ่เอาแล้วขับประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องบ่เอาแล้วเธอหาหม้องจอดเปลี่ยนเปลี่ยนกับฉันเลยว่าซั่นพี่น้องย้านโอ้ยบ่ได้พักหายใจคือขับแล้วก็คือต้องขับยิงตรงเลยยิงตรงตลอดบ่บ่เบรกบ่จอดบ่ตรงไหนขับยิงตรงเพราะว่าคันข้างหลังเขาตามเขาตามมาแล้วก็แต่ละคันเขาก็ขับแบบว่าความเร็วตามกำหนดน่ะนะพี่น้องหาหม้องจอดยากพี่น้องคะโอ้ยแต่อากาศดีมากอากาศแดดแดดออกดีมากๆเลยค่ะอากาศอยู่ที่เจ็ดองศาบ่ค่อยหนาวเนาะค่ะเนาะเจ็ดองศาแถวนี้อากาศดีคักพี่น้องมีแดดโอ้ยแสงแดดตลอดเลยขับรถมาจนนั่งเก่งจนเจ็บเหี่ยวพี่น้องเอ้ยระวังจอดรถพักเดี๋ยวไปหาเบิ่งเข้าห้องน้ำก่อนอยู่ปั๊มน้ำมันมันจะมีอ่าร้านขายของเนาะค่ะบ่แน่ใจว่าอยู่นี่มันจะมีอ่าห้องน้ำบ่โอ้ยมีมีมีพี่น้องเดี๋ยวอีนางไปเข้าห้องน้ำก่อนเอาประตูทางเข้าหามเอ้ยเลยประตูทางเข้า เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วพี่น้อง ห้องน้ำอยู่นี่สะอาดสะอาดเด้ อันเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่นางขับ ขับรถมาฮอดแม่นบ่ ขับรถมาฮอดแคมปิ้งประมาณทุ่มหนึ่งแล้วก็เสร็จจัดแจงพ่อใหญ่ลงมาเอาน้ำอีนางก็ลงมาอาบน้ำอยู่เด้เมื่อวานนี่ เพราะว่าเลิกงาน เลิกเลิกงานเสร็จปุ๊บ อันก็ขับก็พากันขับรถมาเลยเนาะค่ะอีนางก็ยังบ่ทันได้อาบนงอาบน้ำเมื่อวานกลับมาก็มาอาบน้ำอยู่แต่ว่าผมบ่ได้สระค่ะอีนางลืมเอาน้ำยาสระผมมานำน้ำยาสระผมอีนางต้องใช้น้ำยาสระผมที่ซื้อจากเอ่อร้านขายยาเท่านั้นเนาะค่ะ ยาสระผมอยู่ซูเปอร์อยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็ใช้ได้อยู่แหละแต่ว่าผมอีนางมันมีปัญหามันโลนมันโลนแล้วก็เป็นรังแคมันโลนหลายเพราะเพราะฉะนั้นจะต้องซื้อจากอ่าที่เนี่ยที่นางใช้ซื้อจากร้านขายยาเท่านั้น แต่อีนางบ่ได้เอามาแล้วเมื่อวานนี่ร้านร้านขายยามันปิด เพราะว่ามามาฮอดนี่มันก็ทุ่มนึงแล้วโอ้ยเมื่อยไปเดินทางต่อนี่พาก็พากันอยู่โฟลโฟลซื้อเมืองโฟลเนาะค่ะ อยู่ตรงอ่าปั๊มน้ำมันขับรถอีกประมาณสี่สิบเอ็ดนาทีพี่น้องไปถึงไปถึงกูนเนาะค่ะ ตอนนี้นะ ตอนนี้อยู่โฟลอากาศอยู่ที่เจ็ดองศามีแดด เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเบิ่งตอนขับรถถึงกูนเดี๋ยวจะเดี๋ยวรอเบิ่งกันว่าอากาศอยู่กูนจะขนาดไหนแล้วก็จะมีแสงแดดคือคือคืออยู่นี่บ่ห่างกันแค่สี่สิบเอ็ดนาทีเนาะค่ะเนาะอยู่นอร์เวย์นี่พี่น้อง มันมีหลายอากาศมาก <laughs> มันมีหลายฤดูมาก บางบางครั้ง บางครั้งอ่าห่างกันแค่ยี่สิบนาที แต่อีกทีหนึ่งแดด แดด แดดจ้าเลย อีกทีหนึ่งฝนตกก็มี อีกทีหนึ่งแดดจ้า อีกทีหนึ่งครึ้มก็มีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าอยู่ฟโลแล้วก็กูน อากาศมันจะต่างกันขนาดไหนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ห่างกันแค่สี่สิบเอ็ดนาที รอพ่อใหญ่แล้วคุยกับอันผู้บ่าวอยู่ <laughs> พ่อใหญ่แล้วคุยกันอันคนขับรถสิบล้อขนไม้เนี่ย เห็นบ่แล้วเห็นรถสิบล้อขนไม้บ่ได้แล้วต้องไปคุยจะไปคุยอิหยังบ่ดูอืมเนี่ยเรื่องของคนเฒ่าพี่น้อง <laughs> ขับรถกลับมาถึงกูนแล้วพี่น้องค่ะ มาแวะเติมไฟรถค่ะ สรุปแล้วอยู่กูนก็อากาศดีคือกันค่ะ พี่น้องมีแดดส่องสว่างสว่างสวรรค์สวรรค์สวรรค์หวั่นไหว <laughs> แต่ว่าอากาศก็หนาวอยู่อากาศ แต่ว่าอยู่นี่อากาศอยู่ที่แปดองศาเก้าองศาเนาะค่ะพ่อใหญ่เพิ่นจอดรถเติมแบตรถแล้วก็พากันย่างเข้าไปเล่นอยู่บิน บินแท่มาอยู่ฝั่งนั้นพู้นพี่น้องเห็นบ่เนาะบินแท่มา อีนางก็ไปร้อยเอากางเกงมาสองตัวพี่น้องกางเกงแบบกางเกงใส่ออกกำลังกายขายาวสีดำแต่ว่าอีนางซื้อมาเอามาเพื่อที่จะเอาไว้ใส่เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะใส่กางเกงสีดำเฮ็ดงานเนาะค่ะ ไปได้มาสองตัวตัวละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าโครนค่ะ ตอนแรกอีนางอีนางคิดว่าอีนางสิจ่ายเงินเองนั่นแหละกำลังสิแบบว่ากำลังสิจ่ายเงินพ่อใหญ่บอกว่าเดี๋ยวฉันจ่ายให้ว่าซั่น ก็ได้มาอยู่สองตัวพี่น้องเอาไว้ใส่เฮ็ดงานเนาะค่ะก็เพราะกางเกงเฮ็ดงานอีนางก็มีอยู่จักตัวตัวเดียว กางเกงเฮ็ดงานอีนางมีตัวเดียวกางเกงใส่สีดำเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะนอกนั้นก็จะเป็นกางเกงยีนแล้วก็กางเกงเลกกิ้งอีนางบ่มักใส่กางเกงยีนเฮ็ดงานเพราะว่ามันอึดอัดเนาะค่ะแล้วก็ใส่กางเกงเลกกิ้งก็บ่ได้เนาะค่ะต้องใส่กางเกงแบบเอ่อสีดำล่ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะพาพี่น้องเข้าไปออสโลเดินทางไปสองชั่วโมงครึ่งเดินทางกลับสองชั่วโมงครึ่งเฮ็ดพาสปอร์ตห้านาทีเนาะค่ะเนาะรวดเร็วทันรวดเร็วทันใจมากเนาะค่ะเอกสารเตรียมไปเอกสารเตรียมไปพร้อมมันก็จะเสร็จเร็วเนาะค่ะเนาะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สรุปยังยังสรุปบ่ได้อีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องว่าสิอยู่ต่อหรือว่าสิกลับมื้ออื่นเดี๋ยวเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็เดี๋ยวแต่ว่าอีนางสิแวะร้านไทยไปซื้ออ่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปอีนางอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องค่ะเมื่อยเดินทางเมื่อยอยู่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะ <laughs>